อน เช็คเล็บ
คนเดียว บอสกาบานว่าปี
เอาพี่วัดไม่ได้เป็นเงาะบอก
บอได้เป็นมาสั่ง
กำลังครับจัง
มาทางซ้ำจัง
ไม่นี่รับเรียน สั่งท้องที่ต้น
ไปตามหาปฏิโลคือรับพวก
ท้องที่ต้น ไม่ได้ผีงอ ไม่ได้จับปลาที่ต้น งอกับสั่งท้องก็ นะ เอาไม่ได้งอปลา
เอา
ไอ้ต้นเป็นเงาะ สี่สิบโล บ้านไอ้กับสารคามสี่สิบโลโลบ้านไอ้กับว่าปีสี่สิบโล
อย่าไปบอกมันบ่รู้เรื่องหรอกมันมันบ่มีมันหลับ
ไปจากบ้านไปเมื่อวันดีหนึ่งร้อยสิบกิโล
เมื่อไรดีมันอยู่ใกล้ อำเภอไหน
ออกไปทักกาฬสินธุ์
เจ้าคนใกล้เขาไปไม่ได้ยิน เลาะบ้านเจ้าไม่ลึก
ร้อยโลร้อยสิบโล
เพราะว่าจากนี้ไปสองร้อยเก้าสิบโล
เย็น ถ้าเย็นหนูใส่หมวก ใส่ เสื้อแขนยาวมาไม่ไหว
ตลาดมือเดี๋ยวโลกมากกินหน่อย
ถ้าเที่ยวงานในอีสานอ่ะ หนาว เที่ยวงานอีสานอ่ะหนาว แต่ตอนแรกนะคิดว่าเตรียมเสื้อผ้าไปกรุงเทพมันคือเอาเสื้อแขนยาวไปสามตัว
เป็นค่ะ ก็เดี๋ยวโทรศัพท์มาซื้อ
อาจจะแกล้งกันวันนี้ก็ย่านให้ให้ไม่ได้คอนเทนต์นั่นเลยสิ
เออไม่ได้คอนเทนต์ดีแหละ ที ทีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
การยืนยัน
เอาเอาแม่
ธนาคารยืนยันมา
พี่วัดยันเริ่มละ
ใส่เบอร์เท่าไหร่เดี๋ยวพอผมรู้ติดซื้อมาฝาก
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ด ไปที่ไปล้างมือแล้วมันอยากนอน เห็นพ่อบอกเลยอยากนอนเลย
กูก็ศูนย์เลย
ก็น่ารักแบบนี้ไงจะไม่ให้ไม่รักรักได้ไง
เออ ก็น่ารักแบบนี้จะไม่ให้ไม่ฮักรักได้ไง
เป็นบ้านบ้านเขาแบบไม่ฮักกันวะ
อืม
อันนี้ไม่รัก
ไม่รัก บอ
เป็นบ้านบ้านละไข่รถ
<laughs> เดี๋ยวมามานี่มันมีห่วงมีอย่างดอก แต่ว่ากลับไปบ้านเป็นไข่
ไข่รถ
ไม่สบายเริ่มโพสแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มเริ่มออกด้ามาแล้ว
อันนี้ปกติไม่โพส
แม่น้อย
บ่แล้ว
ลูกละละ นายคน
โอ้ยชื่นเลยล่ะบ่อยากนอนเลยบัด
เอา
ออกกำลังกายที่ละ
เรียกนอนแล้วบัดหาไปงานบริกัน
หงอย
แม่นร้องเพลงรับหนาไปหลังรับหลังไปหัว
เออเออ ฮ้องเพลงกลับหลังเด้
อะไรเป็นผู้สาวรุ่นพี่ รุ่นใหญ่
ก็ยังว่าฮ้องเพลงกลับหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าว
ของตัวเก่า
เนี่ย
เดี๋ยวเราลง
อย่ามาใกล้ฉันนะ
อย่ามาแกล้งฉันนะ มาแกล้งฉันนะ
เอาให้ เอฟ ซี ดมเลย
อาดมพิสูจน์
โอ้ย
เอซีเด
โอ้ย
อุ๊ย โต
หน้าขาวจ้ะ
อุ๊ย นิ้วมหัศจรรย์
ดูมันโลก
มาคนเดียวเลยน่ะมีคนนั่งมานำรู้
เนี่ยก็ได้
โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว
ไป
ไปไปขับรถเจ้าของอ่ะ
ไม่ เนาะขึ้นแบบกัน ไม่หน่อยก่อนไปน้ำเด้อ ไหวตกลงกันด้วยเลยเด้อ
เอา เอาล่าสุด
เอาสิเอาเสียผูกใจรถอุ้งอิง
ล่าสุด อย่าพึ่งแม่อะ
ใจเกียร์บ้านน้ำกลเลย
นี่ล็อกรัดเงี้ยไปแล้ว
ล่าสุด
นี่
เอากี่ข้างขับรถเนาะ เป็นคนขับรถที่ไหนกี่ข้างขับรถ
บ๊ายบาย
ไปค่ะมีผู้บ่าวนั่งมาแล้วก็น่ะ
อ่ะนั่งผู้เดียว
มากับใครคะ มีคนนี่อยู่บ่ เดินทางปลอดภัยค่ะ มาอยู่คือรถเราเฉยเลย
เสียเสียแต่แบบ
เอาแล้วขืนแค่สากทางท้องแล้วกับหมดเลยบอกหาเตยล่ะ
เราก็หนาจีล้าเตยล้าแต่แล้วไหนไปธุระธุรังแล้วเหรอจ๊ะ
เราล้าเตยล้า
เราล้าเตยล้าเข้าบ้าน
ให้ถ่ายคลิปเลย
เดี๋ยวข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
นี่พนต้นไอ้นี่
อย่าว่ากินน้ำ
พ่อปีสักคนดิ
เพิ่มยัง
ผักกระเดากินกินน้ำเจียวอยู่เลย
ปีสักคนเถอะ
เนี่ยเย็นท้องบอกเยี่ยก็เยี่ยก็
เขียนทองโมเมนแบบนี้
บ่แม่นเด้อ
อีกสองนาที
เออ
พ่อปิดหน่อย
อีกสองนาที
บอก
เข้าก่อน
แต่กูนะอีกอย่างนึงบอก
เออตะโกนะ
บะแล้วอุ้ย แม่หน่อยไปผิดถุงบ่
ว่าตอนนี้
บ่แล้วรถคันนี้บ่มีหมองเขียนแล้วพี่แม่ฮักมันไม่มีที่เขียนแล้ว อีหยัง
นี่ยังไงเนี่ย
คืออีหยัง เขาก็สิไปแปลเป็นเลขอีกได้อนี่ อันนี้คือสามตัวใช่ไหมคะ
โอ้สิบตัวพุ่น
ไหน
โอ้คือหนาวเลยเลยนะ
เขียนเขียนคนเจอไปตีเลข
เรียบร้อย โอ้ยไม่หักรถเจ้า ล้างด้วยมันดำ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข
คักก็พญานาคขึ้นรถ
ค่ะก็พญานาคขึ้นรถอีเดอร์นี่
เออเอา
เออ เออ ถูกต้อง
สีลม
มีหอดสำเนาถูกต้องคุณเด้ออย่าวาเด้อ
รถสีห้าง
เออ อุ๊ย เดี๋ยวเขาสิสิเอาไปตีหวยมืออื่นนี่นี่แม่หน่อย
เอาแหละ
เรียบร้อยจ้า
มาเน้นๆเลยเน้นมาก
เอาใช้อีเดียว มันจะใช้อี
<laughs>
โอ้ย โอ้ย ทำความสะอาด
ทิชชู่เปียก
อีหยังล่ะ
สู้เปียกเนี่ย
องอิงเอาตัวขององอิงนะ
มันมีไม่แต่แนวหลังเนี่ย เมืองเด้อ ยังมันมีส่งใส่อยู่อยู่ส่งบ่ใส่เลย
เอา
เธอสิไปใส่ซ้ำเลยจังไหนมันเปื้อนเธอก็ต้องถอด เออ
เออ
นี่
จบข่าว
ใส่ซ้ำ
ไม่ได้ใส่ซ้ำมันหมดแล้ว
แน่ๆแหละ
จบข่าวค่ะ จบข่าว
สีดำใส่เอามาสีโตผุนสีดำ
บ่ใส่เพราะฉันเป็นคนซื้อกางเกงให้เธอ
เฮ้ย เออ
แม่ก็ซื้อเจ๊สีหู
เจสซี่
เป็นแบบนี้
โอเคค่ะ ไปดอกประกาศคลิปหนาจ้า สวัสดีจ้า เดินทางแล้วพอกันอำเภอเมยวดีจ้า